สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ท่านอยู่ในแบบ Livetopia เช่นเคย ซึ่งทาง Livetopia นะคะเขาได้อัปเดต Livetopia Express เข้ามาใหม่นะคะ และ ThannThann เนี่ยได้รถมาใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นรถบ้านนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ThannThann จะพาเพื่อนๆไปชมรถบ้านของ ThannThann นั่นเอง ไปชมกันค่ะ ThannThann จะพาเข้าไปนะคะนี่ เข้ามานะคะก็มีแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถเปิดประตู ก๊อกประตูได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของห้องกิน ห้องครัวขนาดย่อมๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซน คนขับรถนะคะ แล้วก็เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีเตียงนอนอยู่ที่นี่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเพื่อนๆ เราไปป่าหมอกและเราจะไปยังไงหรอ เราก็จะนั่งรถไฟไปยังไงล่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะไป Topia Express นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะท่านเป็นคนขับรถนะคะ นี่ขับรถไปเลย นายขับรถไปเลยปุ๊บ เดี๋ยวเรานะคะเข้ามาที่สถานีโทเปียเลยนะคะ นี่เข้ามาเลย ก็จะมีเป็นตู้ ATM ตู้เก็บสัมภาระนะคะ เอ๊ะทำไมมีเอกสารตกหล่นแล้วก็มีของกระจุยกระจายหมดเลยเนี่ย เอ๊ะไหนท่านลองตามไปสิ โอ๊ะไปห้ามเข้า เอ๊ะ เอ๊ะทำไมมีกระเป๋านี่ล่ะไหนท่านลองเก็บของมาสิ เอ๊ะ ทำไมมีประตูล่ะไหนท่านลองเข้าไปสิ เข้ามาเลย โอ้ เพื่อนๆดูสิคะ นี่ ทำไมมีเห็ดเต็มเลย เป็นเห็ดเรืองแสงด้วยนะคะเนี่ย ดูสิคะ นี่ท่านขอถอดแว่น Google ออกก่อนนะคะ นี่อ๋อ ท่านขอลอง ท่านขออนุญาตจุดไฟดูนะคะ ท่านอยากรู้ว่าจะจุดไฟได้ไหม นี่ เอาไปจุดเลยนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวนะ มีอะไรออกมาเนี่ย ไหนท่านลองใส่แว่น Google ดูสิ มีอะไรออกมานะ โอ้ ทำไมมีอักษรแบบนี้ออกมาล่ะ เพื่อนๆดูนี่สิคะ นี่ เป็นอักษรคืออันนี้นะคะ ก็อยู่ตรงแท่งนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีคนถือมาอยู่ตรงเมลเทนนะคะ แล้วก็เหมือนจะเกิดประกายไฟหรือเกิดอะไรสักอย่างนะคะ ตรงเมลเทนนะคะ แล้วก็ ลูกอันนี้นะคะ ก็ปลาอันนี้นะคะ ก็อันนี้ท่านก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้แล้วฉะนั้นเราไปที่ป่าหมอกกันเลย ไปกันเถอะ ไปเลยนะคะ นี่ท่านจะเดินไปเลยนะคะ นี่ปุ๊บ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  นี่นะคะ ถ้าจะไปป่าหมอกนะคะ ก็จะเหลืออีก 3 นาทีกับอีก 25 วินะคะ ซึ่งเราจะต้องไปเอาตั๋วก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาตั๋วเลย ซึ่งตั๋วนะคะเขาก็จะขายอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ แล้วก็เก็บตั๋วมาเลย เดี๋ยวฉันจะพาเพื่อนๆไปดูโซน VIP นะคะ นี่ โซน VIP ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นโซน VIP นะคะ เข้ามานะคะก็จะมีเป็นป้ายเช็คแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเวลาหรือแล้วก็พรุ่งนี้บอกนะคะ นี่แล้วก็มีที่นั่งพักผ่อนนะคะ นี่ก็เวลาเราเบื่อนะคะ เราก็มานั่งเล่นเปียโนได้ แล้วเราก็มีเป็นที่เก็บสัมภาระด้วยนะคะ แล้วก็มีหนังสือให้อ่าน เดี๋ยวเราไป ดู เดี๋ยวเราไปรอรถไฟกันเลย เดินขึ้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ลงบันไดเลื่อนเลย สวัสดี เราลงไปก่อนนะ นี่นะคะ นี่นะคะให้เรานะคะมารออยู่ที่ด่านนี้นะคะ ซึ่ง เขาเนี่ยถ้าเกิดว่าติดป้าย VIP อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเวลารถไฟมาจอดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของ VIP นะคะ นี่แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีคำว่า VIP อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นโซนของคนปกตินะคะ แบบคนที่ไม่ได้ซื้อพาสนะคะนี่ มันจะไปรออยู่ที่จุด VIP นะ เอ้า เธอจะเอาพิซซ่าไม่ให้เราเหรอ เอาเก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่าหิมะตกอย่างเงี้ย เดี๋ยว พิซซ่าเนี่ยจะกลายเป็นพิซซ่าแข็งนะ <laughs> เดี๋ยวเราก็มานั่งรอรถไฟกันนะคะ นั่งรอไปเลย อ้าว รถไฟมา แล้ว เดี๋ยวเราจะรอ
The train is approaching.
รถไฟ
Is arriving.
กลับมานะคะ เดี๋ยวรถไฟจะกลับรถมาอยู่ตรงฝั่งนี้นะคะ รอเลย นี่เหลืออีก 59 วินะคะ รถไฟก็จะกลับรถมาแล้ว เดี๋ยวเรามารอกันเลย เดี๋ยวเรามารอที่คอนเทนเนอร์นะคะ จะรออยู่ที่โซน VIP นะคะ นี่เดี๋ยวรถไฟจะกลับรถมาหานะคะ นี่รอไปเลย นี่รถไฟปิดประตูแล้วนะคะ เดี๋ยวรถไฟจะอ้อมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็รอเลย เหลืออีกกี่วินะ เหลืออีก14 13 วินะคะ รถไฟก็จะอ้อมมาแล้ว นี่ไง รถไฟอ้อมมาแล้ว นี่เดี๋ยวเราเดินเข้ามาในโซนนี้เลยนะคะ นี่เราก็เดินเข้ามาได้เลย นี่ก็เดี๋ยวฉันจะรีวิวโซนธรรมดาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวฉันจะพาไปรีวิวโซน VIP ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นโซนของโซนธรรมดานะคะนี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำขนาดย่อมๆเปิด ปิดฝาได้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นชั้นวางสัมภาระนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ อันนี้จะมีอยู่4ท่านนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น
The train is about to leave.
ที่ของ VIP นะคะนี่เดินเข้ามานะคะก็จะมีเครื่องทำน้ำชาอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เดินเข้ามานะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่นั่งนั่นเอง ซึ่งนี่นะคะเราก็มาอยู่เราก็สามารถไปที่ คน ขับ รถไฟได้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้ามาให้ดูนะคะแต่ต้องมีพาสเท่านั้นนะคะ นี่อันนี้เราไม่รู้ว่าเขาหมายถึงปุ่มอะไรนะคะแต่ท่านก็ไม่เสี่ยงกดดีกว่าเนาะเผื่อมันเป็นปุ่มเบรกปุ่มอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เราก็รอไปค่ะรอเขาขับรถไปแล้วเดี๋ยวเราก็ชมวิวไปนะคะเพื่อน นี่เดี๋ยวเราก็จะชมวิวไปอันนี้เขาก็จะมาจอดรับผู้โดยสาร ผู้อื่นนะคะซึ่งมันก็รอต่อไปค่ะเดี๋ยวเขาก็จะขับรถไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็รอไปเลย นี่นะคะเดี๋ยวเขาก็ปิดประตูแล้วนะคะแล้วก็มาชมวิวได้นะคะซึ่งท่านจะเลือกมานั่งชมวิวอยู่ตรงนี้นะคะจะอยู่ตรงริม ตรงนี้นะคะเพราะว่าวิวถ้าจะได้ดีสุดเลยนะคะเพราะว่าเป็นกระจกนะคะเนี่ยเอ้าคุณสโนว์แมนจะมานั่งข้างๆฉันหรอมานั่งสิ เอ้าฉันบอกไปแล้วว่าฉันยังไม่ กินพิซซ่า
The train is about to leave.
เก็บไปกินกันเถอะ นี่นะคะเดี๋ยวรถไฟจะ ขับขบวนออกไปแล้ว นี่นะคะเราก็จะเข้าสู่เมืองหมอกเลยก็รอไปนะคะ เดี๋ยวเรารอ รถไฟดังติ๊กตัก อ้าวมีแคมปิ้งด้วยนี่โอ้
The train is arriving.
ดังแล้วเราไปเลยออกไปเลย เธอออกมาสิ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ น่าจะออกทางนี้นะคะ เห็นคุณ snowman ไปเพราะฉะนั้นเราก็ตามคุณ snowman ไปนะคะ เพราะว่าคุณ snowman เนี่ยถ้าจะรู้ทางดีของบ้านเกิดเขานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เดินกลับไปเลยอันนี้ก็จะเป็นขาออกนะคะ นี่ เดิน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 ไปเลย ว้าวหิมะปกคลุมเต็มไปหมดเลยโอ้คุณ snowman นี่นะคะ โอ้ ThannThann อยากลองเล่น snowball นะคะ โอ้ ThannThann ลองปั้น snowball มาเล่นดูสิ เธอ ฉันขอมาเล่น snowball กัน คุณ snowman รอฉันก่อน เธอลงมาจากไม้กวาดก่อน เรามาเล่น snowball กัน นี่แน่ ฮะฉันไปหยิบอีกอันมาเล่นดีกว่า เธอปั้นหิมะมาแกล้งฉันก็ได้นะ
The train is about to leave.
นี่ไง เธอจะโดนฉันแกล้งอยู่ฝ่ายเดียวนะ นี่แน่ เอ้าไม่โดน นี่แน่ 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 ThannThann ว่าทันเนี่ยหิวแล้วนะคะ เพราะ ThannThann เดินทางมาไกลแสนไกลเลยนะคะ นี่เหมือน ThannThann จะเห็นร้านอาหารนะคะ ชื่อร้านว่า Snowville Cuisine น่าจะเป็นร้านอาหารแน่ๆเลย แถมมี Snowball เอ้ย แถมมี Snowman อยู่ข้างหน้าร้านด้วยนะคะ เราเข้าไปดูกันเลย นี่นะคะ นี่ก็กินได้เลยนะคะ ก็ง่ำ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 อร่อยที่สุดเลย เดี๋ยวเราไปชมที่ต่อไปกันเลยนั้นเติมพลังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ไปกันเลย นี่นะคะท่านจะขี่ไม้กวาดไปนะคะ ขี่ไม้กวาดไปกันเลย นี่นะคะโอ้เหมือนมีสะพานอยู่ตรงโน้นด้วยนะคะ เราลองไปดูที่สะพานกันค่ะ ไปเลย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  ขี่ไม้กวาดไปเลยนะคะ โอ้เหมือนเราเจอศาลาอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็มีคุณ snowman อยู่ข้างหน้าด้วย เอ๊ะเขาติดป้ายว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้างนี่นี่ไหนท่านลองเข้ามาดูซิอ๋อ เหมือนจะเป็นกระเช้านะคะ แต่ถ้าจะยังสร้างไม่เสร็จนะคะ น่าจะเป็นอัปเดตหน้านะคะ ไว้เรามาดูในอัปเดตหน้าค่ะ นี่เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลย นี่นะคะ โอ้เขาก็สร้างเอ้ยว่าแต่อันนี้คืออะไรนะเป็นสีสายรุ้งด้วยแฮะ ThannThann เล่นไม่เป็นนะคะอันนี้ โอเคค่ะโอ้ ไหน ThannThann ลองดูซิอันนี้เหมือนจะเป็น น้ำนะคะที่แข็งแล้วนะคะซึ่งแบบอันนี้คืออะไรอะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะว่าอันนี้คืออะไรคะคืออันนี้ค่ะ ThannThann งงมากๆเลยนะคะมันเหมือนเป็นธงสีแดงๆนะคะซึ่งมีเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่แล้วก็รอยน้ำแข็งก็มีรอยแตกด้วยนะคะเนี่ย นี่ อ่ะส่วนตรงนี้นะคะก็ถ้าจะหมดแล้วเพื่อนๆจำได้ไหมคะระหว่างทางเนี่ยเหมือนท่านเนี่ยเห็นว่ามีแคมป์ไฟนะคะแล้วก็มีบ้านน้ำแข็งมีบ้านกระท่อมน้ำแข็งนะคะเราไปดูกันค่ะ นี่ท่านจะขี่ไม้กวาดไปเลยนะคะ นี่ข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 ี่ไปเลย นี่นะคะตรงดิ่งไปเลยเราจะไม่เข้าไปตรงสถานีรถไฟนะคะแต่เราจะทะลุไปเลยนะคะไปกันเถอะ นี่นะคะเราก็ทะลุไปเลยนี่นะคะ จะทะลุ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 ไปเลยนะคะแบบนี้เลย ก็ให้เรานะคะทะลุตรงดิ่งมาเลยเพื่อนๆเห็นบ้านน้ำแข็งหรือยังคะ นี่ไงคะบ้านน้ำแข็งที่ท่านหมายถึงโอ้โหหิมะตรงนี้นี่คือเรียบมากๆเลยนะคะเนี่ย นี่ โอ้ท่านกะว่าท่านจะมาตรง กระท่อมนี้นะคะอันนี้ท่านขออนุญาตถือกองเพลิงก่อนนะคะเนื่องจากข้างในนะคะคงหนาวน่าดูเลยนะคะเนี่ย นี่เข้ามาก็ไม่มีอะไรนะคะก็จะโล่งโจ้งแบบนี้เลยแต่เราสามารถมาตกแต่งและอยู่อาศัยข้างในได้ค่ะ แต่ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องความหนาวหน่อยนะคะเราไปดูต่อไปกันเลยนี่นะคะท่านก็จะถือกองเพลิงไปนะคะเพื่อนๆเห็นแคมป์อยู่ตรงนู้นไหมคะเราไปกันเลยแล้วก็มีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็มีแคมป์ไฟอยู่ตรงนู้นด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่แคมป์ไฟกันเลย นี่ตรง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 ไปเลยสวัสดีค่ะคุณ snowman โอ้โหคุณขี่มอเตอร์ไซค์เก่งเหมือนกันนะเนี่ย นี่เพื่อนเห็นแคมป์ไฟไหมคะแคมป์ไฟอยู่ตรงนู้น นี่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 ตรงไปเลย นี่นี่นี่ นี่นะคะก็จะมีเป็นเหมือนจะเป็นตะเกียงตั้งไว้แบบนี้นะคะนี่เขาก็จะโอ้เหมือนเต็นท์พวกนี้ก็จะเขาก็จะมีเจ้าของแล้วนะคะไม่ได้การแล้ว ThannThann อยากจะตั้งแคมป์ไฟของ ThannThann เองค่ะซึ่ง ThannThann ก็จะตั้ง ThannThann ก็จะกางเต็นท์เองนะคะนี่ ThannThann ก็จะกางเต็นท์เองเลย ThannThann ก็จะเอาเต็นท์ออกมานะคะที่ย่างบาร์บีคิวถุงนอนแล้วก็เอาพวก กล้องส่องทางไกลนะคะร่มนะคะแล้วก็กองเพลิง ออกมาค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน ตั้งแคมป์กันสิ อันนี้นะคะท่านก็จะวางเป็นแคมป์สีชมพูนะคะ แล้วก็ท่านก็จะวาง เตียงอยู่ข้างในนะคะอันนี้เป็นเตียงสีฟ้านะคะ แล้วเดี๋ยวท่านก็จะวางเป็น เหมือนจะเป็น ร่มนะคะ แล้วก็ท่านก็จะวาง ที่ตั้งบาร์บีคิวไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ท่านนั้นก็จะเอาเก้าอี้ออกมานะคะ เป็นเก้าอี้ตั้งตักแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็เอาออกมานั่งแบบนี้ได้เลย เอา ออกมาวางได้เลยแบบนี้เลยนะคะ ก็เอามาวางแล้วก็ตั้งทำบาร์บีคิวไปด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวท่านก็จะวางกองไฟไว้ตรงนี้นะคะ นี่ ก็วางกล้องส่องทางไกลไว้ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะที่วันนี้นะคะไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าเนื่องจากวันนี้นะคะหมอกหนามากๆเลยนี่นะคะ ก็เลยไม่เห็นอะไรโอเคค่ะสำหรับวันนี้ThannThann เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ThannThann เนี่ยก็สำรวจตัวเมืองแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะเป็นอัปเดตหน้านะคะ ซึ่งThannThann นะคะ ขอตัวไปกินพิซซ่ากับ คุณลุง snowman ก่อนนะคะ บ๊ายบายแต่เอ๊ะเราลืมอะไรนะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากThannThannด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ